สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องมาพบกับช่องเกษตรทตเนาะเกษตรทตก็เป็นคนอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับสำหรับมื้อนี้ก็สิมาถ่าย เกี่ยวกับ ผานเนาะครับผานที่แถกกบ เพื่อจะเอาหญ้าเนาะครับเอารุ่นหญ้าเนาะ แล้วก็ พอใส่แล้วก็ใส่ปุ่ยพร้อมแล้วก็ไถ กบพร้อมนะครับ ว่าที่เป็นลักษณะแบบใดผานของผมจะเป็นผานกิ้งเนาะครับ ผานกิ้งผมแปลงค้านเอาเองเนาะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ ความกว้างของค้านเนาะครับจะอยู่80เซนเนาะครับ ความกว้างของค้านอยู่80เซน พอแถกออกมาแล้วก็ที่ได้ลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าปีนี้นะครับเพิ่นเฮ็ดร่องมันให้ผมแคบเกินไปนะครับมันก็เลยเข้าแถกยากแน่ นะครับ จากสลักมาหาปลายสุดของค้านก็ที่อยู่80เซนคือกันนะครับระยะ กับ80คูณ80นะครับสำหรับค้านตัวแถกร่องของผมเนี่ย ที่อยู่ประมาณนี้เนาะครับ อันนี้ก็ยังบ่สมบูรณ์ดีปานใดนะครับก็ถือว่าเฮ็ดได้อยู่ครับเฮ็ดได้ดีอยู่ พอแถกเสร็จแล้วก็ที่ได้ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ พอแถกเสร็จแล้วเนาะ เนี่ยเขาก็เอาแต่หญ้าเฉพาะถึงร่องก็พอเนาะครับเอาหญ้าถึงร่องอย่างเดียวเลย แต่ว่าร่องมันแคบครับเนี่ย ร่องมันแคบ ปกติของผมจะเฮ็ดร่องอยู่ประมาณบ่ต่ำกว่า120เซนนะครับ ระยะร่องเนาะมันจะเฮ็ดง่ายกว่านี้ถ้าร่องแคบเกินไปนะครับ ก็อย่าให้มันเกินเดือนนึงนะครับมันจะเข้าเฮ็ดรุ่นยากนะครับรถเข้าแถกยากถ้ามันเกินเดือนนึงแล้ว ถ้าร่องมันแคบนะครับถ้าร่องของพี่น้องมันกว้างก็บ่มีปัญหาเนาะ อันนี้ร่องของผมมันแคบเกินก็เลยต้องเฮ็ดอย่าให้เกินมันเดือนนึงนะครับ มันที่ได้ลักษณะแบบนี้นะครับพอแถกเสร็จแล้ว นี่ครับ พอเขาแถกเสร็จเขาก็มาเอาหญ้าเนาะครับมาเสียหญ้าอันนี้ของผมก็ว่างเฉพาะยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้าเนาะครับ แล้วก็ช่วงวันหยุดเนาะผมก็มาเสีย ผมเสียมันซีให้นะครับผมเสียกับเมียอยู่2คนก็ อยู่ประมาณอาทิตย์นึงก็เสร็จเนาะครับอาทิตย์นึง มายามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงแล้วก็ช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะครับเพราะว่าเสียแต่เทิงร่องนะครับเสียอยู่อาทิตย์นึงเสร็จพอดีครับ มันอยู่ซีให้เนี่ยครับมันประมาณ20มื้อถึง เดือนนึงที่ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ถ้าบ่ฟ้าวเฮ็ดนะครับถ้าบ่ฟ้าวเฮ็ดมันจะเข้าแถกยากครับเอารุ่นหญ้ายากโพด เพราะว่าร่องมันแคบนะครับปีนี้มันเฮ็ดร่องแคบโพด เดี๋ยวปีหน้าต้อง บอกเพื่อนใหม่นะครับพอเสียหญ้าเสร็จแล้วก็ เอาปุ่ยมาใส่ครับปุ่ยของผมก็ที่ใส่สูตร15 15 15นะครับสูตรเสมอเลย ผมจะหว่านให้ทั่วแปลงเลยนะครับ ผมที่บ่หยอดใกล้ต้นเนาะผมจะหว่านคือจังเขาหว่านปุ๋ยใส่ข้าวนะครับให้ทั่วทั้งแปลงเลย พอหว่านปุ๋ยเสร็จก็เอาพานอันนี้บ้านผมเอิ้นพานจรวดนะครับ มันจะแหวกออกทั้งสองด้านนะครับ มันจะกบร่องพอดีนะครับ แต่ปีนี้มันเฮ็ดร่องแคบเกินไปนะครับ มันก็เลยคอยเฮ็ด ได้ซ้ำนี่นะครับ ปกตินี่ใส่เกียร์สองแล่นสบายครับ ดินจะสาดถึงโคนเลย นี่ครับ ที่เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ นี่เลยครับ ไถกบแบบนี้เลยครับพี่น้อง พอแถกเสร็จเนี่ยมันจะได้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ มันจะไถกบไปหาต้นมันพอดีเลย ถ้ามันอายุเกินเนี่ยครับรถจะเข้าร่องมาได้เลยสำหรับของผมเนาะ เพราะว่าร่องมันแคบเกินครับ มันต้องเฝ้าเฮ็ดตั้งแต่มันบ่เกินเดือนนึงนะครับ นี่ก็คือปัญหาของผมเลย เพราะว่ามันร่องแคบเกินไปเนาะสำหรับปีที่ผ่านมานะครับ เพราะว่า FC หลายท่านถามกันเข้ามาว่ามี วิธีการเฮ็ดจังไดเนาะครับ ผมก็มาเฮ็ดคลิปย่อยให้เบิ่งเนาะครับสำหรับ